บรรยากาศที่คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรี โอ้โห ร้อนแรงไม่แพ้อากาศช่วงนี้เหมือนกันนะคะ
<laughs> อบอุ่นนะอบอุ่น
มีประมวลภาพมา หลายๆคนบอกว่า โอ้โห ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง แต่พี่น้องมวลชน
เออ
มาให้การต้อนรับเพียบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สนามการเมืองร้อนแล้วนะคะ ทุกสีจะต้องเร่งตบเท้ากันแล้วค่ะ
ใช่ค่ะและเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรีจะมีขึ้นวันที่ 19 ตุลาคมนี้วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะก็เป็นการแข่งขันกันอย่างดุเดือดค่ะระหว่างสีน้ำเงินและสีแดงแต่เมื่อวานเป็นคิวของสีน้ำเงินลงพื้นที่ท่านนายกลงพื้นที่เองค่ะแล้วก็นะคะพูดปราศัยพูดหาเสียงนะคะนำทัพภูมิใจไทยช่วยคุณวิสุดา
ค่ะ
หาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่กาญจนบุรีดูบรรยากาศซะก่อนนี่
มียศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สสของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี ถึงแม้ว่าเขาอยู่ที่ท่ามะกา กับพนมทวนแต่เขาทำงานเพื่อพี่น้องกาญจนบุรีทั้งจังหวัดเรามี เลือดเนื้อเชื้อไข ของท่านศักดา มารับใช้พ่อแม่พี่น้องไม่ให้มีการขาดช่วงคราวนี้ได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเอาไหมครับแล้วอาทิตย์หน้าถ้าพ่อแม่พี่น้องบอกใช้พ่อคนเดียวไม่พอต้องจิกหัวใช้ลูกอีกเนี่ยขอให้ไปเลือกเบอร์หนึ่งวิสุดาดรีมวิเชียรศิลป์นะครับถ้า ให้ความเมตตาเจ้าดรีมนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องจะได้คนจริงครับเขาเป็นข้าราชการอยู่แล้ว อายุก็ไม่มาก นะครับสามารถเจริญเติบโตไป ได้ อีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่วันนี้เขาเห็นว่าการเป็นข้าราชการประจำนั้น
นี่ค่ะก็อ้อนชาวบ่อพลอยนะคะส่งวิสุดาเข้าสภาคุณอนุทินบอกทิ้งท้ายค่ะบอกว่าขอให้คำพูดของตนเป็นการที่เราได้พบกันวันนี้เป็นสัญญาซึ่งกันและกันตนจะทุ่มเททุกอย่างที่มีทำงานรับใช้ประชาชนให้ชาวจังหวัดกาญจนบุรีและประเทศไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่สูงขึ้นพร้อมย้ำว่าขอให้เลือกนางสาววิสุดามาทำความฝันให้เป็นจริงขอกราบแทบเท้าทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีภาพบรรยากาศนะตอนไปถึงค่ะโอ้เดินผ่าน ชาวบ้านนะที่มารอให้กำลังใจนี่ คุณตาเอาหมวกมาให้
นี่
นี่ กำลังใจกำลังใจค่ะ
ท่านนายกพาคุณอามาด้วยเหรอ พาคุณอามาด้วย อาอะไรวัด อาอะไรวัด คุณอามาช่วยหาเสียงด้วยครับ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าท่านนายกเอาคุณอามาด้วยเหรอ
ค่ะ อาเรวัตใช่ไหม
คุณอาเรวัตคุณอาเรวัตใน TikTok เขาจะชอบพูดไอ้หนูอย่างเงี้ย <laughs>
ค่ะ <laughs> มีเดี๋ยวท้ายคลิปมีอาเรวัตด้วยนะคะแล้วก็คุณชาดาด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ร้อยเรียงมาค่ะภาพบรรยากาศตั้งแต่มาถึงนี่คุณอาเรวัตค่ะ ก็ยืนยันไม่เล่นการเมืองนะ
ค่ะ
รอบหน้าลงสสไหม
อาเรวัตบอกไม่เล่นการเมือง
ไม่เล่นการเมือง
นี่ไง <laughs>
อันนี้เจ้าพ่อกับเจ้าพ่อนะ
โอ้ยนี่น้องเจ้าพ่อครับ
ใครควักปืนเร็วกว่ากันครับ
ท่านเรวัตครับผมเขาสอนผมมา
โอ้โห ไม่ชวนเล่นการเมืองเหรอครับพี่ชาดา
รู้จักท่านนานแล้วน้องรู้จักท่านครับผม
<laughs> ไม่ชวนเล่นการเมืองเหรอครับนิ่งสตันแป๊บหนึ่งแต่อาเรวัตบอกไม่เล่นการเมืองนะคะนี่คือสีสันค่ะที่บ่อพลอยกาญจนบุรี
ค่ะ